ฉันจะไปถ่ายภาพพรุ่งนี้ คุณช่วยแนะนำแบบเสื้อผ้าและสีที่ใส่แล้วถ่ายรูปสวยให้ได้ไหม ได้เลยครับปัน พรุ่งนี้คุณจะถ่ายภาพใช่ไหม งั้นผมช่วยวางลุคให้แบบมือโปรไปเลย ก่อนอื่น ผมขอถามเพิ่มนิดหน่อยนะครับ จะได้เลือกโทนสีเสื้อผ้าได้ตรงที่สุด วันสถานที่ถ่ายในสตูดิโอกลางแจ้งสวนทะเลเมืองเวลาถ่ายเช้าบ่ายเย็นกลางคืนเสริมสภาพผ้าที่อยากได้จากกระตอกสดใสมินิมอลหรือแฟชั่นจัดเต็ม แต่ถ้าเอาทริคเบื้องต้นที่ใช้ได้แทบทุกสถานการณ์เลยคือ เรื่องสี โทนดำขาวดำเทาเบจน้ำตาลอ่อนถ่ายแล้วดูคลาสสิก ไม่ตกยุค เขียวขี้ม้าน้ำตาลอมส้มครีมเข้ากับธรรมชาติและทำให้ผิวดูอบอุ่นอุ่น ฟ้าอ่อนชมพูอ่อนม่วงลาเวนเดอร์ถ่ายกลางแจ้งหรือกับ prop สดใสจะละมุนมา เสื้อขาวกางเกงดำหรือชุดสีสัดบนฉากเครียบภาพจะโดดมาเลยเลี่ยงเสื้อผ้าเรียบแต่มี texture เสื้อเชิ้ตผ้าลินินเสื้อยืด oversize กางเกงผ้ายีนส์เสื้อกลองชอบผ้าที่มีมิติแจ็คเก็ตเบาๆหรือเสื้อคลุมผมลุกเล่นตอนฟอถ้าแน่นไปพอจะเกร็งไม่สบายตาหลีกเลี่ยงอะไรจุกจิกอย่างลายเส้นบางครั้งหรือตารางเล็กพอกล้องจะเกิดเอฟเฟกต์โมเดล ถ่ายกลางแจ้งเลือกสีที่ตัดกับฉากเช่นป่าเขียวใส่ครีมขาวชายทะเลใส่ฟ้าเข้มส้มอิฐ ขาวดำขาวดำเทาเบจน้ำตาลอ่อนถ่ายแล้วดูคลาสสิก ไม่ตกยุค เขียวขี้ม้าน้ำตาลอมส้มครีมเข้ากับธรรมชาติและทำให้ผิวดูอบอุ่น แจ็คเก็ตเบาหรือเสื้อคลุม เพิ่มลูกเล่นตอนโพส เพราะถ้าแน่นไปภาพจะเกร็งไม่สบายตาหลีกเลี่ยงลายเล็กจุกจิกอย่างลายเส้นบางๆหรือตารางเล็บ เพราะกล้องจะเกิดเอฟเฟกต์มอเร